ตอนที่ สิบแปด ห้าคนแรกที่ได้รับการเข้าคัดเลือก หลิวหยวน จางเว่ย ลี่เชียน หลิวหยาง หลินฮัน ต่อไปต้องไปล่าสัตว์กับองค์ชาย น้องชายทะลุสามดอกเลยนะ เยี่ยมไปเลยอะ ขอบใจขอรับ แต่ว่าเป็นลูกชายของท่านแม่ทัพหลินสิ ไม่แปลกที่จะทำเช่นนี้ได้ นั่นสินะ เชอะ ข้าพยายามต่างหากลูก ถึงทำได้ น้องชายฝีมือธนูเก่งกว่าพ่อเสียอีกนะ แน่นอน ฝีมือข้าไงล่ะ เอ๊ะ ท่าน ข้าชื่อหวางชิง ถ้าไม่รังเกียจพวกข้า คืนนี้ออกไปเลี้ยงฉลองกันไหม เลี้ยงฉลองเหรอ เอ่อ เงินข้าไม่ค่อยมีนี่หว่า คืนนี้เป็นวันเกิดของแม่นางเซียงเซียงที่รอมานานตั้งหลายเดือนแล้ว ใช่น่ะสิ พวกเราไม่ได้ไปหออี้หงนานแล้วนะ หออี้หงชื่อนี้หรือว่าจะเป็น หอนางลม คืนนี้พวกเราจะทำยังไงดี น้องชาย เจ้าไม่ไปเจ้าจะเสียดายนะ ข้าไปข้าไปแน่นอนเลย เอ๋พูดถึงหญิงโลกปัจจุบันอย่างข้า หากครั้งนี้ไม่ได้ไปคงเสียดายแน่ หอนางลมหอนางลมคือสถานที่ที่ชายทุกคนต้องไป ความรักพร้อมอิสระ อาจารย์เซี่ยวซ่งน่าจะพูดจริง ข้าต้องไปดูด้วยตาสักครั้ง เอ๋คุณชายเจ้าคะทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะ โอ้ว้าว มีแต่หญิงสวยๆทั้งนั้นเลย คุณชายคะ เอ๊ะ พวกเราเป็นทหาร ห้ามแอบเข้าหอนางลมเด็ดขาด เชิญข้างในนี้ครับ